ก็ ขบวน เอ่อหก หกสามสามนะครับ อัลสตอม สี่สี่ศูนย์แปด ทางขบวนมาวันนี้ นะครับ ก็ น่าจะล้อลีกระโดดดำหกสามสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับนะ ตอนนี้ก็ยังจอดล้อลีอยู่นะครับอ่า ไม่รู้ว่าลีหกสามสี่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็ยังไม่ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง โอเคตอนนี้รู้สึกว่า เหมือนด่วนดำหกสามสี่น่าจะกำลังมานะครับนะ อยู่ทางนู้นมองไม่เห็นหรอกครับมันไกลนะครับนะ น่าจะหกสามสี่แหละเพราะว่าสิบโมงห้าโมงเนี่ยหกสามสามกับหกสามสี่จะมานะครับ พอตกมาช่วงบ่ายๆถึงช่วงเย็นเนี่ยก็เป็นหก หกสามศูนย์นะครับ พอตกกลางคืนมาก็หกสามแปด นะครับนะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีหกสามสองด้วย นะครับนะเมื่อวานเนี้ยรู้สึกว่าจะมีหกสามสองด้วย นะครับนะ มาตอนกลางคืนน่ะมาลีกับสองหนึ่งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่าย นะครับ เมื่อคืนหกสามแปดก็มาดึกอยู่นะแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับประมาณสามทุ่มกว่า นะครับ โอเค กำลังมาฮะน่าจะหกสามสี่แหละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นโดดดำเนี่ย หลีกกันนะครับนะ ไม่ค่อยได้เห็นหลีกกันนะครับระหว่างโดดดำกับโดดดำนะครับนะ โอเคหกสามสี่ก็ จี เอ นะครับนะ โดดน้ำหกสามสี่แน่นอนนะครับ รู้สึกว่าหกสามศูนย์น่าจะได้ ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์ห้านะครับเพราะว่าเมื่อคืนตอนเป็นหกสองเก้าเนี่ยเห็นวิ่งผ่านชุมแสงแต่ว่าไม่ได้ออกมาถ่าย นะครับนะ บางที จี เอ ก็มาทำหกสองเก้านะครับ โอเคกำลังมานะฮะหกสามสี่ จี เอ นะครับนะ บางทีผมพูดชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับก็ขออภัยเนาะมา หกสามสี่ครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ยต้องใช่แล้วแหละเพราะว่าสิบโมงห้าโมงนี่เป็นของโดดดำหกสามสามกับหกสามสี่เท่านั้น นะครับ โอเคใช่ฮะหกสามสี่ จี เอ อัลสตอม สี่สี่ศูนย์แปด หกสามสามและ จี เอ หมายเลข อ๋อ สี่ห้าสี่หกนะครับ สี่ห้าสี่หก ไม่ค่อยได้เห็นโดดดำหลีกกันสักเท่าไหร่นะครับ นานๆทีจะเห็น นะครับ ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับนานๆทีจะเห็นหลีกกันนะครับ ก็รถพี่น้องกันนี่แหละนะครับนะ ต้นทางปลายทางเดียวกันก็คือบึงพระแม่น้ำบึงพระ นะครับนะ อ่าหกสามสี่นี่เองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อที่ด่วนดำหกสามสามนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละนะครับไม่ค่อยเห็นด่วนดำสองขบวนเนี้ย มาหลีกกันที่ชุมแสงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะผ่าน ไปหลีกกันแถวพิจิตรอะไรก็ว่าไป นะครับนะ โอเคตอนนี้ก็รอเครื่องกั้นนะครับ รถก็ยังวิ่งอยู่นะครับบางคันก็หยุดแล้วขอบคุณ นะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวินัยนะครับนะ โอเค อืม ออกได้ฮะ รถมอไซค์ก็รีบจังเลยนะครับซ้อนสาม นะครับ นี่นะรถกำลังออกนะครับนะ ก็ความจริงเนี่ยไม่ได้อยากจะมาถ่ายนะครับแต่ว่า ไหนๆพรุ่งนี้ก็จะไปอยู่กทมและก็เลยขอมาถ่ายนะครับ วันนี้ก็จะเตรียมเสื้อผ้าเดี๋ยวญาติที่อยู่กรุงเทพเข้ามารับนะครับนะ ก็พรุ่งนี้ไปตอนช่วงบ่ายนะครับไม่ได้นั่งรถไฟไป ขออภัยเนาะ ขออภัยไม่ได้นั่งรถไฟไปนะครับนะ โอเค สวยงามสองขบวนฮะพี่น้องกันต้นทางปลายทางเดียวกันบึงพระแม่น้ำบึงพระ นะครับ จากรางสองก็สู่รางหนึ่งนะครับ ถ้ามีรางคู่เนี่ยในอนาคตเนี่ยไม่ต้องมารอหลีกให้เสียเวลาเลย สวนทางกันได้เลยนะครับนะ ก็ คาดการณ์นะครับว่าเอ่อ รถไฟรางคู่ช่วงปากน้ำโพเด่นชัยเนี่ย น่าจะสร้างปีหน้าก็คือปีหกแปด นะครับไม่รู้ว่าเดือนไหนแต่คาดการณ์ว่าปีหน้าจะได้สร้างแน่นอน นะครับนะ สำหรับทางคู่ปากน้ำโพเด่นชัยก็จะเริ่มสร้างในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไม่รู้วันไหนเดือนไหนเหมือนกันนะครับ เห็นมีข่าวแว่วๆนะครับนะ มีข่าวแว่วๆว่าจะสร้างปีหน้านะครับปากน้ำโพเด่นชัยรางคู่โอเคไปสวยงามทั้งสองขบวนหกสามสามกับหกสามสี่ฮะพี่น้องกัน